สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาพบมาพ้อกับ Mon Channel อีกแล้วพี่น้องคะ มื้อนี้มนก็สิพาพี่น้องลองๆไปเบิ่งว่าเห็ดขอนสนมันออกอีกบ่เนาะจ้าเนาะพี่น้องจ๋า เพื่อได้มาแกงสู่พี่น้องกินเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้อยากกินแกงเห็ดพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปเก็บเห็ดกันจ้ะ ไปเบิ่งเนาะ มันสิออกบ่พี่น้อง ไปเบิ่งดู เพราะว่าฝนบ่ตกมานี่หลายมื้อแล้วพี่น้อง ไป มาพี่น้องจ๋า ข้อยสิพาพี่น้องมาเก็บหมู่นี่พี่น้อง เห็ด เห็นแล้วท่านจงตะลึง ตะลึงในความงาม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้างทางพี่น้อง อย่าปาก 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 ข้างทางพี่น้องจ๋า คนสิมาเห็น ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เห็นนำข่อยบ่พี่น้อง โอ้โห คือบ่พ้อหมู่ใหญ่ๆคือเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ ทางรัฐอื่นนะ เขาเจ้าคือเก็บเอาจนแบบได้เลือกดอกพี่น้องจ๋า ข่อยดอกเฒ่าก็เอาเด้ข่อย มันแซ่บ นี่ดอกส่ำนี่พอดีแซ่บพี่น้อง ข่อยกินเบิดละข่อย เบิ่งแหน่พี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งแหน่ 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 มาเก็บพี่น้อง เก็บ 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 ทำพิธีกันต่อ อ่ะพี่น้อง มาทำพิธีเก็บกันเลยจ้ะ อยู่ข้างทางเดี๋ยวเขาสิว่าข่อยเป็นบ้า เขาเจ้าแนมข่อยอยู่ ข่อยตั้งกล้องวางยานี่ <laughs> เอ้ย โอ้ย พี่น้องจ๋า กำลังพอดีงามเลยหน่อ โอ้ย หน่อว่าซั่น หน่อกำลังพอดีงาม ดอกกำลังพอดีงามพี่น้อง พุ้นเนี่ย คึดฮอดหน่อไม้หลายกะสิว่าแต่หน่อ หน่อ หน่อเนาะพี่น้องเนาะ คึดฮอดหน่อไม้พี่น้อง เบิดหน้าหนาวกะสิพาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าเบิ่งรับชมข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ข่อยแหน่ ช่วงหน่อไม้บ่ทันมีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแกงสู่พี่น้องกินเด้อมื้อนี้เด้อ สิได้พอแกงบ่บุล่ะ ปาดตีนเห็ดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปาดเสื้อเพิ่นลงตรงนี้เลย นี่ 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 นกกะฮ้องย้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย บาดมือข่อยซะล่ะ ดอกพอดีงามเลยพี่น้องจ๋า โอ้ย ได้ 10 ดอก เอ้า ถมเพิ่นไว้พี่น้องจ๋า รอบหน้าเกิดอีกเด้อลูกหลาเด้อ งามแฮง เกิดหลายๆ อ้อมต่อเลยเด้อ เสร็จแล้ว หลังจากทำพิธีเสร็จ เราก็ได้ดอกที่สวยงามพี่น้อง ไปหาต่อพี่น้องจ๋า ตัวนี้ก็เห็ดขอนพี่น้อง จักเห็ดขอนหยังนี่นะ เห็ดขอนอีหลี เกิดขึ้นใต้เทิงขอนเลยนี่ จักเห็ดหยังพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติสร้างมาเนาะพี่น้องขาเนาะ โอ้ เบิ่งแหน่ ธรรมชาติหล่อเลี้ยงชีวิตพี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งดู พี่น้องเห็นบ่ ข่อยปกไว้ ข่อยย้านอันกระรอกมากินพี่น้อง ข่อยปกไว้จ้ะ เบิ่งแหน่ เบิ่งเด้อ มันสิยังบ่พี่น้อง อ้าย บานค่ะ <laughs> บานเสยเลย เก็บพี่น้องเก็บ บานส่ำนี่ละพอดีแซ่บพี่น้อง โจมหลายข่อยบ่แซ่บ บุ้ย แท้ๆเพิ่นบ่มี <laughs> งามแฮงพี่น้อง เห็ดปวกฝรั่งพี่น้องจ๋า ปิดไว้ พี่น้อง พี่น้องจะจื่อต้นไม้ต้นนี้ได้บ่ มื้อนั้น มื้อนั้นที่ข่อยเอาในนี่นะพี่น้อง นี่ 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 ข่อยเอาในอุ้มนี่ล่ะ บัดนี้มันผัดมาเกิดอยู่นี่พี่น้อง นี่ เกิดอยู่ข้างกอพี่น้อง <laughs> ทำพิธีเก็บต่อเลยพี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดตายเบื่อบ่นี่นะ เห็ดอีหยังเนี่ย เนี่ย ออกเป็นแซวๆ ออกในขอนคือกันเด้พี่น้องจ๋า เพีย โอ้ย สนใจเฮา เก็บเห็ดปวกดีกว่าพี่น้อง เห็ดขอนสนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ฮะ พี่น้อง ทำพิธีเก็บต่อเฮา <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ๋ย มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ก็บ่พะโว้พะเว เป็นจุ่มใหญ่ๆคือทางเขาเจ้าเก็บเด้เนาะพี่น้อง โอ้ จุ่มละสี่ห้าดอก ห้าหกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่พี่น้อง แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ สุดยอดเลยจ้า เก็บผักอีตู่พี่น้องจ๋า เก็บผักอีตู่ ช่วงนี้ก็ยอดบ่งามเลยเด้อจ้าเด้อ มันกำลังสิดับพี่น้อง เพราะว่าหนาวมาเนาะจ้ะเนาะ บ่งามแล้วพี่น้องเอ้ย อีกสองสามมื้อนี่ก็ตายแล้วพี่น้อง เชื่อบ่นี่ ตายยืนต้นตายเนาะพี่น้องจ๋า ปีหน้าเฮาก็ปลูกใหม่พี่น้อง บ่ได้ยากปลูกผักอีตู่ ในมันเหี่ยลงมันก็ขึ้นเองก็ได้พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง ยอดกำลังสิงามๆ หนาวก็สิมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ งามบ่จ้ะ ต่อมาก็มาเก็บบักพริกพี่น้องจ้า บักพริกตัวนี้อยู่ในกระถางพี่น้อง ข้อยเอามาไว้ในอันกรีนเฮาส์เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเก็บเหิง แดงถิ่มอยู่พี่ พี่ บ่ได้แดงถิ่มเด้ แดงเก็บอยู่ <laughs> นี่พี่น้องจ้า งามแฮงจ้า เอ้ย ออนซอนเด้ ออนซอนเจ้าของพี่น้อง ออนซอนฝีมือเจ้าของปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องนี่ บักพริกผักอีตู่เก็บมาเรียบร้อย พร้อมที่จะแกงเนาะพี่น้องค่ะ ไปรับชมกันเลยจ้า เดี๋ยวมนต์สิแกงสู่พี่น้องกินฮ้อนๆ น้ำปลาแดกนัวๆเนาะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากแกงเสร็จแล้วพี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะ แซ่บสุดยอดเลย ผักอีตู่สดๆหอมๆจากสวนเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวก็สิมาแล้วค่ะ ผักอีตู่ก็สิตายแล้วพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาแมคโครเนี่ยค่ะนี่ มนต์ย่างเมื่อคืนนี่ค่ะ ย่างอันกับข้าวให้ฝรั่งแล้ว มนต์ก็เลยย่างปลาต่อเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันๆเด้พี่น้องจ๋านี่ อื้อหือ แซ่บ หนังมันนี่แซ่บแซ่บ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่ได้ใส่หลาย ใส่นิดเดียวค่ะ ความนัวของปลาแซ่บอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องคะ ข้าวฮ้อนๆ แกงฮ้อนๆพี่น้อง ซดแกงเห็ดฝรั่งก่อน แกงเห็ดขอนสน อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง ผักอี่ตู่หอมๆ อื้อหือ ลูกโดด ใส่ลงไปเลย <laughs> เผ็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเผ็ดแท้ พริกยายมน ลองเบิ่งแล้ว ปลูกเองเนาะค่ะเนาะ พี่น้องถามว่ารสชาติมันเป็นแนวใดพี่น้อง รสชาติคือเห็ดปวกบ้านเฮาเลยค่ะ แต่ว่าตอนมันดิบๆ โอ้ ตอนดิบๆว่าซั่น <coughs> ตอนมันสดๆพี่น้อง ตอนเก็บน่ะ กลิ่นแฮงๆเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮามาต้มน้ำประมาณ 5 นาที 10 นาทีนี่ก็ได้พี่น้องละ เฮาต้มน้ำล้างออกก่อนเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นแนะนำมาค่ะว่า ให้ต้มน้ำล้างก่อนพี่น้องจ๋า มนก็เลยต้มล้างก่อน แล้วก็ยามสิแกงเฮาจั่งมาแกงเลยเนาะค่ะเนาะ หอม หอมคล้ายๆเห็ดนางฟ้า รสชาติคือเห็ดปวก เฉพาะเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกฝรั่งพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้นำ ซดแบบสะใจเลยพี่น้องค่ะ ฮ้อน <laughs> แกงแล้วใหม่ๆ มื่นตะลุดตะลุดอยู่พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ฮ้อน เอาละค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้มนก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ Mon Channel นะคะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า